I see. Where, where, where?
พุ่นน่ะเมียสร้าง
Cannot take out.
ปู ปูพื้นบ้าน สีกะ คือคนไทยนั่นแหละคล้ายๆกันน่ะ
Nej, nej, kun Thai.
อ่า
Engelsk.
สีนี่
Danish. You put down
ก็คือมักไผมักมันเนาะพี่เนาะสีน่ะแหม
อืม
มักไผมักมันผู้ใดบ่มัก
โอ้ยสีนี่แหละบ้านสีงามหาสีนี่แหละมันหาไม่ได้
บ้านเฮาหาบ่ได้ดอกหาบ่พ้อที่มันมีแต่สีแจ้งโพดดอก อาดสีนี่ อัน made in
ยังบ่มืด
made in จากนอร์เวย์คนเฮ็ดก็จากนอร์เวย์ไม้ก็จากนอร์เวย์ เบิ่ง ปาด คนหนึ่งก็ทาสีนอกบ้านเห็นแต่มือแวบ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 อยู่
No hammer.
นะเห็นมือแวบแวบอยู่แวบอยู่
Spray for
เอานะ
Hammer,
คนแกะกล่อง
ใช่แล้ว
เอ้ย
Ja. More. Not coming.
แดดดีมั้ย เพิ่น
More.
เพิ่นสิให้แล้วมื้อนี้เด้มื้อนี้เพิ่นว่า
Coming, but slow. Yeah, it's coming.
มานอนสองคืนแล้ว
Yeah.
โอ้คักคักคัก คัก
โอ้ยเมาเสียตุง
คัก คักเนาะพี่เนาะ คักคักเอ้าเต้นแน่ดาวติ๊กต็อกแน่เออน่ะน่ะน่ะนั่งนึ่ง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 นั่งนั่นน่ะ
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก โอ้ยเมาเมาเมา
อัน
เมาเมาเสียตุง
อันไปอัน ทิมนั่นคนก็บ่มีว่าเอ้ามื้อนี้มันเป็นวันหยุดนะคนบ่มี
สุกแล้วบ่เขา
บ่จะฟ้าวแม่
เฮ้ย
ให้
เขาขนมออกมาให้เพิ่งเย็นไป
เฮ็ดหยัง
ว่าขนมอันนี้แหละ
น่ะ บ้านฮกอึ้งตึง
เย็นแล้วมันสิแข็งนะตอนนี้มันนิ่มอยู่มันเป็นใส่ไก่อืม
เดี๋ยว บ่ ใส่ไก่
โอ้ย
ปาด ก็หลายแต่แต่ว่ามันเฮ็ดง่ายอยู่เด้เนาะเนี่ยมันเฮ็ดง่ายอยู่
เอ้ย โอ้ย มันบ่เฮ็ดง่ายดอก บ่ใครรับเด้
อิหยัง อัน
ออเดอร์พวกนี้
อิหยังก็
บ่ใครรับออเดอร์พวกนี้
กะ กะ กะกะกะหรี่พับ กะหรี่พับอันเข้าตู้อบเอา เพิ่นเพิ่นทอดแล้วแต่ว่ามันอยากกินร้อนๆใส่ตู้อบเอา
จ้า เออมันเย็นกันมากินกาแฟบัดนี้พ่อใหญ่ได้พัก
อิหยัง กินกาแฟเดี๋ยวพุ่นน่ะคนทาสีคนเฮ็ดพื้นเอ้ย อืม โอ้ คนหลายอยู่ คักคัก
Somebody clean, clean this one.
Clean. Okay.
เอามากวาด
Kinda. Yeah.
Ja, ja, ja.
Because you put something wrong. But
Ja, ja.
then okay.
Ah.